คอหวยห้ามพลาดเลขเด็ดทะเบียนรถคนดังปังทุกงวด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สีสันของคนทั้งประเทศไทยค่ะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เหล่าคอหวยต่างตื่นเช้าคึกครื้นกันเป็นพิเศษ ซึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงวด ที่เหล่าคนดังนั้นให้ความสำคัญค่ะ เริ่มต้นกันที่นักแสดงหนุ่มคริสพีรวัสแสงโพธิรัตน์ที่เจ้าตัวซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ถอยรถหรูป้ายแดง เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดในวัย ยี่สิบแปด ปีให้กับตนเอง และก็โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า สิบแปด สิบ สอง สาม สุขสันต์วันเกิดนะ ไอ้ชายคริส ให้ของขวัญตัวเองสักหน่อยนะปีนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย แต่เจ้าจะพาไปเจอแต่ความสุขเนอะ แต่ที่ดึงดูดชาวเน็ตคงหนีไม่พ้น ทะเบียนรถป้ายแดงค่ะ โดยมีเลข หนึ่งหนึ่งแปดเก้า ไปต่อกันที่ผู้กำกับชื่อดังต้องเตธิตินะคะ ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่เขากำกับนั้นทำรายได้รวมจากทั่วประเทศ พุ่งทะยานสู่ เจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ทำเอาคอหวยแตกตื่นกันมาก เพราะเข้าไปส่องในไอจีต้องเต และก็แอบเห็นต้องเตถ่ายรูปคู่รถหรูป้ายแดงของนักร้องดังก้องห้วยไร่ พร้อมระบุแคปชั่นประกอบด้วยว่าเลิกงามยามดี โดยทะเบียนรถคือ หกสองสี่แปด ต่อกันที่นักร้องหมอลำสาวสวย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุดเจ้าตัวและครอบครัวได้เดินทางไปรับรถตู้คันใหม่ป้ายแดง เจ้าตัวทุ่มเงินซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง พร้อมโพสต์ข้อความว่าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักลาทุกหลัง พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่ support ลามาตลอด ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่ง ได้มีอยู่มีกินทุกมื้อนี้ ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจ บ้านสาวน้อย ที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยบ้านคนหนึ่ง ได้มีโอกาสทำมาหากิน และมื้อนี้ล่ะได้มีโอกาสออกรถคันนี้มาทำมาหากินกันต่อ ลาก็ขอให้รถคันนี้เป็นสมบัติของลาไปตลอด และเป็นของขวัญจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนลาด้วยจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่สู้ไปนำลาอีกเด้อ ฮักแพงลาในเด้อ งานนี้คอหวยทั้งหลายต่างพอเห็นทะเบียนรถ ต่างก็วิ่งไปแผงลอตเตอรี่กันกระจายโลด มาต่อด้วยนักร้องหนุ่ม นุกธนดล งานนี้ทำเอาเหล่าคอหวยบรรดาแฟนคลับ ไม่พลาดที่จะตีเลขเด็ดรถหรูป้ายแดงของนักร้องหนุ่ม ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างทุ่มกันสุดตัวเซอร์ไพรส์รถหรูโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ เลขทะเบียนฮอนกฮูก ห หกเจ็ดเจ็ด ที่ส่งตรงจากญี่ปุ่น และถือว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยด้วย ปิดจ็อบกันที่ทะเบียนรถป้ายเด็ดของนักร้องป๊ายปายโอริโอ้ ก็ได้ถือฤกษ์ดีถอยรถหรูคันใหม่ Audi อาร์ เอส ไฟว์ เป็นของขวัญตอบแทนความสำเร็จก่อนอายุ สามสิบ ปี โดยเจ้าตัวล่าสุดนั้นได้โพสต์ภาพรถหรูป้ายแดงพร้อมแคปชั่นว่าเจิมยักษ์พารวย ขับขี่ปลอดภัยนะลูก เดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนหลง ปลอดภัยทุกเส้นทางนะลูกนะ โดยเลขทะเบียนรถก็คือ สามสองสี่สอง แหม ยังไงยังไงก็เบาๆกันนะจ๊ะ คอหวยทั้งหลาย